สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันพุธที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้ แอดจะมาอัปเดตคิวงานค่ะ เมื่อเช้าแอนอรดีแฟนเพจก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานค่ะว่า วันที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเจอกันนะคะ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่ วันนี้เจอกันที่ร้านตะวันแดงมหาชนณอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ เอ บี ทั้งคู่มางานคอนเสิร์ตที่อุบล เอฟ ซี แฟนคลับแถวอุบลอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ ซอแอนและบอสบอยรอกำลังใจจากทุกๆท่าน วันนี้ขึ้นเวทีก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองค่ะ ใครสะดวกมาก็มาให้กำลังใจมาม่วนมาสนุกกันที่หน้างาน ท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เป็นกำลังใจให้ เอ บี ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อันหนุ่มไม่ได้ขึ้นไปไง เออใช่ถ่ายยังไหน
เออเรือเรือพี่พี่หนุ่ย